ขอแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับ ตราหมีแอตเลติโกมาดริดผีแดงแมนยูแล้วก็เสือใต้บาเยิร์นครับแสดงจุดยืนไม่ขอเข้าร่วมรายการซูเปอร์ลีกนะครับ ล่าสุดสโมสรอย่างแอตเลติโกมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับต่างออกมาแถลงจุดยืนไม่คิดขอเข้าร่วมรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเลย เราต้องบอกว่าซูเปอร์ลีกมีหวังที่จะกลับมาเป็นจริงอีกครั้งครับหลังจากศาลยุติธรรมของยุโรปตัดสินว่าการที่ยูฟ่าแล้วก็ฟีฟ่าแบนสโมสรที่เข้าร่วมนั้นผิดต่อกฎหมายการผูกขาด แล้วหลังจากการตัดสินซูเปอร์ลีกก็เปิดเผยว่าฟอร์แมตใหม่ที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ซึ่งประกอบไปด้วยสโมสรเข้าร่วมมากถึง64สโมสรและแบ่งออกเป็น3ดิวิชั่น ยังไงก็ตามเริ่มมีสโมสรออกมาแสดงจุดยืนของการไม่ขอเข้าร่วมรายการอย่างเช่นแอตเลติโกมาดริดแมนยูแล้วก็บาเยิร์นทางของแอตเลติโกมาดริดนะครับถือว่าเป็นทีมแรกที่แถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยบอกว่า ครอบครัวฟุตบอลยุโรปไม่ต้องการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษอิตาลีสเปนยกเว้นเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนารวมถึงประเทศอื่นๆไม่ต้องการซูเปอร์ลีก เราต้องการที่จะปกป้องครอบครัวฟุตบอลยุโรปปกป้องฟุตบอลในประเทศและทำให้แน่ใจว่าการไปเล่นฟุตบอลยุโรปมาจากผลงานในสนามทุกฤดูกาล แถลงการของแมนยูก็บอกว่าจุดยืนของเราไม่เปลี่ยนแปลงเรายังคงมุ่งมั่นกับการเข้าร่วมรายการแข่งขันของยูฟ่าพรีเมียร์ลีกและก็สโมสรอื่นในสมาคมสโมสรฟุตบอลยุโรปเพื่อพัฒนาการแข่งขันในยุโรปต่อไป ขณะที่ทางไบเยิร์นก็มีแถลงการจาก CEO ก็บอกว่าเป็นที่ชัดเจนไบเยิร์นยังปิดประตูใส่ซูเปอร์ลีกต่อไปตามเดิมการแข่งขันแบบนี้จะเป็นเหมือนกับการโจมตีความสำคัญของฟุตบอลในประเทศและฟุตบอลยุโรปที่มั่นคง สำหรับแอตมาดริดกับแมนยูนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของ12สโมสรที่ก่อตั้งซูเปอร์ลีกขึ้นมานะครับแต่พวกเขาถอนตัวไปเมื่อเจอกับเสียงต่อต้านอย่างหนักจากแฟนบอลเช่นเดียวกับอีกหลายๆสโมสรจนปัจจุบันเหลือเพียงแค่บาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับโอ้โหอันนี้คือแถลงการจากแอตมาดริดแมนยูแล้วก็บาเยิร์นนะครับ ยืนยันไม่ขอเข้าร่วมรายการซูเปอร์ลีกอีกแล้วนะครับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกโอ้โหถือว่าเป็นประเด็นที่กลับมาพูดถึงอีกครั้งนะครับสำหรับรายการแบบนี้ครับ โอ้โหเหมือนจะกลับมาได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับการที่จะมีซูเปอร์ลีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม